ก็รู้สึกถูกชะตาอย่างประหลาด จึงรีบเชื้อเชิญให้นั่ง พร้อมกับกล่าวต้อนรับว่า พ่อหนุ่ม ท่านมาแต่เช้าเนี่ย คงยังไม่ได้บริโภคอะไรมา จะดื่มข้าวต้มสักนิดไหมล่ะ มโหสถก็ตอบด้วยความคารวะว่า ผมน่ะดื่มข้าวต้มของน้องอมรามาแล้วหน่อยหนึ่งครับ เพียงเท่านี้ มารดาของอมราก็ทราบทันทีว่า ชายหนุ่มผู้สง่างามนี้น่ะ คงมาเพื่อขอบุตรสาวของตนเป็นแน่ แต่นางก็ยังไม่พูดอะไร คงนั่งนิ่งอยู่ มโหสถมองดูภายในเรือน เห็นถึงความสะอาดสะอ้าน ข้าวของได้รับการจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ก็ทราบว่าสกุลนี้น่ะเป็นตระกูลผู้ดีเก่า แต่ต้องมาตกยากด้วยเหตุบางประการ จึงถามว่า ท่านแม่ครับ ผมน่ะเป็นช่างชุนฝีมือดี ท่านแม่น่ะมีผ้าเก่าๆที่ต้องการจะเย็บชุนบ้างหรือไม่ล่ะครับ ผ้าน่ะมี แต่ค่าแรงน่ะไม่มีให้หรอกนะ นางตอบตามที่เป็นจริง ท่านแม่ครับ อย่าได้พูดถึงค่าแรงอะไรเลย ผมน่ะไม่ต้องการสิ่งใดทั้งนั้น ท่านแม่มีผ้าอะไรน่ะ ก็จงนำมาให้กระผมเย็บชุนเถิด นางได้ยินว่า เขาจะรับอาสาชุนผ้าให้ โดยไม่คิดค่าตอบแทน ก็รู้สึกสบายใจ รีบขนเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆแต่ยังพอใช้การได้ มาวางกองไว้ให้ มโหสถก็ลงมือเย็บ ปะชุนเรื่อยไปอย่างชำนิชำนาญ ผู้มีบุญบารมีไม่ว่าจะหยิบจับ หรือทำกิจการงานใดๆเนี่ย ก็ย่อมจะสำเร็จโดยง่ายดาย ไม่ช้านานเท่าใด ผ้าที่มารดาของอมราขนมา ก็ผ่านการเย็บชุนจนเสร็จสิ้นทั้งหมด นี้เป็นธรรมดาของผู้มีบุญ ยิ่งเป็นผู้มีบารมีระดับพระบรมโพธิสัตว์ด้วยแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับท่าน ดังนั้น เราจึงไม่ควรประมาทในการสั่งสมบุญให้ได้ทุกวัน ส่วนมารดาของอมรา ครั้นได้เห็นงานเย็บชุนผ้าเสร็จเร็วอย่างอัศจรรย์เช่นนั้น ก็พิศวงยิ่งนัก เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา นางยังไม่เคยพบเห็นช่างชุนคนใด ที่จะคล่องแคล่วเชี่ยวชาญเหมือนอย่างชายผู้นี้เลย ส่วนว่ามโหสถบัณฑิต ครั้นเย็บชุนผ้าเสร็จแล้ว จะคิดอ่านทำประการใดอีกนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป